ชุดจับจักรยานพร้อมแฟริ่งบังลมของ BYD Auto สาม นะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเดินทางมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาเพื่อทำการติดตั้งชุดจับจักรยาน BYD Auto สาม พร้อมแฟริ่งบังลมด้านหน้านะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีบรอนซ์ค่ะ คันนี้นะคะใช้ขาสูงนะคะ แน่นอนค่ะว่าเปิดซันรูฟได้อย่างแน่นอนนะคะ และชุดจับจักรยานของเรานะคะ มีอะแดปเตอร์ไปให้เปลี่ยนทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ บังคับล้อหลังด้วย V-Lock นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ สลับหน้าหลังนะคะ สามารถบรรทุกจักรยานไปได้ทั้งหมด สาม คันนะคะ เอาใจนักปั่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามแข็งแรงแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะคุณลูกค้าได้เลือกตัวคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีบรอนซ์ค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ ทางเราทำยางปิดร่องคานด้านบนและร่องคานด้านล่างให้คุณลูกค้าตามภาพที่เห็นเลยนะคะ และล็อกล้อหลังด้วย V-Lock เห็นไหมคะ แน่นอนค่ะว่าข้างหน้าก็ติดตั้งแฟริ่งบังลมด้วยนะคะ ประโยชน์ของแฟริ่งบังลมก็คือช่วยลดเสียงลมขณะรถวิ่งนะคะ ของทาง SCR เป็นชุดติดตั้งสแตนเลสด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า สอง สอง นะคะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ SCR สี่ เอ็กซ์ สี่ นะคะ ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ